สวัสดีครับอยู่ผมนังคุงนะครับหรือกุ่ยส้มนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Server กันนะครับผมโอเคครับผมชื่อว่าเดวิดลิสนะฮะ นี่ไม่เอาอะไรเนี่ย โอ้โหเอฟเฟกต์มึงอลังการเกินไปแล้วเพื่อน โอ้วันนี้เราไปสร้างบ้านกันดีกว่านะเด็กน้อย วิดซี่ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยมืดจัดเลยตอนนี้ ผมลง shader ไงลง shader แล้วแม่งโคตรมืดเลย ขอไฟหน่อยสิเพื่อน มืดมองไม่เห็นเลย <laughs> ผมมืดมากผมขอไฟหน่อยโอ้ได้ด้วยเหรอ ได้ป่ะขอได้ป่ะวะ อุ้ยได้ด้วยเหรอมันจะมันจะเอาไฟไหมผมเหรอ <laughs> ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักไอ้เหี้ย นี่ผมวันนี้ผมเล่นกับเด็กตุ้มปิ๊กนะฮะเด็กตุ้มปิ๊กไปหาที่สร้างบ้านกันเถอะ ไปเร็ว ตรงนี้มันไม่ปลอดภัยตรงนี้มันอันตรายไม่เอา เออตรงนี้มันอันตรายตรงนี้มันแบบโอ้โหมันใกล้จุดเกิดเดี๋ยวมันก็โดนเกียนอีกโปรเทคมีแค่บล็อกเดียวเอง ตีเลยไม่เด็กตุ้มปิ๊กไม่ใช่เวลามาขุดตอนนี้เข้าใจไหม ไม่ใช่เวลามาขุดเว้ยไปหาที่ก่อน ไปหาที่ก่อน ตรงนี้มันอันตรายเข้าใจไหม ไม่ตอบ <laughs> จะขุดดินอะไรเนี่ย เก็บไม้เก็บดินไว้สร้างบ้านโอ้โห มันใช่ที่ขุดไหมวะเนี่ยมันต้องไปขุดตรงนู้น ไม่นะ พิมพ์ ที บี เอ ซี ซี อี บี ที เร็วไอ้นั่นจะมาหา ทำไมมันไม่วับมาหาผมอะอ๋อผมตัวบั๊กลืมไปคือผมตัวบั๊กนะครับมันไม่สามารถ ที พี ได้นะครับต้องให้ ที พี ผ่านคนอ่าได้ยัง พิมพ์เร็วพิมพ์เร็วพิมพ์เร็วพิมพ์ตอบรับเร็วให้นั่นมาหามันจะเอาไฟมาให้เรา ขอไฟมันมันน่าจะเอามาให้สักอันสองอันก็ยังดีวะ ตอนนี้มืดจัดเลยเนี่ยมืดจัดๆนะฮะเราต้อง มีไฟก่อนนะฮะถ้าไม่มีไฟนี่เราไปไหนไม่รอดนะฮะเฮ้ยมาแล้ว เอาว่ะเฮ้ยให้ไฟแล้วโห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 หกสี่อัน ที่มึงก๊อปโอ้โหมึง game mode ปะเนี่ย ขอบคุณครับคุณซีวินคง โหไฟมาทีเป็นร้อยเลย กี่ร้อยวะเนี่ยสองสามร้อยโหโคตรเจ๋งอะ โอ้โหแม่งเอาไฟมาให้ผมโอ้โหหกสิบสี่อันกี่กี่ชุดวะเนี่ยเฮ้ยซอมบี้ โหเอฟเฟกต์มึงอลังการมากเพื่อน เอาไม่ใช่เอาเด็กตุ้มปิ๊กเราไปไหนกันดี เด็กตุ้มปิ๊กไปหาที่ดีๆกันเถอะ ทำไมต้องมัวแต่ขุดอยู่เนี่ยตี มัวแต่ขุดอยู่ทำไมไปหาทำเลกันก่อน เฮ้ย สงสัยชอบขุดเป็นเด็กเด็กจอมขุด ตรงนี้มันไม่ปลอดภัยตรงนี้มันอันตรายกลัวไปกี่ดีแล้วเนี่ย <laughs> อุ้ยไฟโอ้ไฟเยอะมากไฟเยอะจัดตอนนี้เป็นมนุษย์ไฟแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับเราไปหา ที่ทำเลดีๆสำหรับสร้างบ้านในวันนี้กันดีกว่านะครับผม โอ้มีธนูด้วย ยิงเลยยิงยิงยิงนี่ยิงไม่โดนอุ้ยหลบได้แบบดิจิตอลโอ้โหมี skill หลบดิจิตอลด้วยนะเดี๋ยวนี้ อะไรเนี่ยไอ้ไอ้นี่ใครเนี่ยอ๋อไอ้คนที่มาให้ไฟผมเหรอ มันมาหลายมันมาตั้งนานแล้วมันมาหาผมตั้งหลายรอบแล้วไอ้เนี่ย เนี่ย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  โอ้ยเอ้าเฮ้ยขี้มึงอะไรเนี่ย เอ้า เฮ้ยตายเลย <laughs> เฮ้ยมึงฆ่าเด็กลูกปิ๊กเหรอ ไอ้เด็กลูกปิ๊กกูตายเลยเนี่ย มึงทำอะไรเนี่ย มึงดีดนิ้วท่านอสเหรอมึงใช้โอ้โห มึงใช้ skill อะไรของมึงเนี่ยไม่ดูเพื่อนมึงเลยเนี่ย เหนื่อยเกียนไงเกียนสายเติมแล้วเกียนไง ไม่ได้ตั้งใจเออแต่อย่างน้อยมันก็ออกไปไหมผมโอเคเจ้าเจ้า <laughs> เดี๋ยวเราบอกให้เด็กตุ๊กปิ๊ก ที พี มาก่อน ที พี เอ แล้วก็วินซีวินคุง เออให้มัน ที พี ไปหามึงแน่นะ เพราะว่าผมตัวบั๊กอยู่นะครับผมผมต้องให้ ที พี มาคนอื่นก่อน ตัวเราบั๊กอ่ะโอเคตอนนี้เราบอกไปแล้วครับว่าตัวผมบั๊กนะครับไม่สามารถ พี ที พี ได้ นี่แล้วก็บอกให้พิมพ์ไปครับพิมพ์เลยครับ ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือเปล่า อืม พิมพ์ ที พี เอ ที ซี อี พี ที เออ <laughs> พิมพ์นานมากครับพิมพ์ทีเว้นว่างชั่วโมงหนึ่งครับถึงจะมา โอ้ my god ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้โหเอฟเฟกต์ควันแม่งสวยมากเลยดูดิ โอ้โห บินไปบินมารอดไปรอดมาสนุกเลยดิ <laughs> สยามคราฟ ดอท เน็ต โอ้โห มายังวะ โอ้ยทำไมผมบอกไปกี่รอบแล้วเขาหายไปไหนอ่ะ นานเกินจะมาบ้าไหมเนี่ย โอเคนะครับหลังจากผ่านไปสิบวันนะครับเขาก็โผล่มาแล้ว นะครับเด็กตุ๊กปิ๊กโผล่มาแล้วนะฮะโอ้โห รอนานมากนะฮะ โอเคครับ skin ผมไม่โหลดครับไม่ใช่ไม่มี skin นะมันไม่โหลด โอเค มันไม่โหลดตัวกู bug ไงมาเลยครับตอนนี้นะครับเราก็เดินกันอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับในเซิร์ฟเวอร์แห่งหนึ่งนะครับผม โอเคครับไปครับเราไปหาที่สร้างบ้านกันดีกว่านะเด็กตุ๊กปิ๊ก ไปหาที่สร้างบ้านกันอะให้แอปเปิลเรามามาหม่ำแอปเปิลแล้วก็วิ่งไปกันดีกว่า ขุดอีกแล้วขุดอีกแล้วขุดอีกแล้วโว้ยไม่ต้องขุดไม่ต้องขุดเว้ย ไปหาทำเลก่อนนั่นนั่นนั่นดื้อจริงๆดื้อจริงๆเลยขุดเกินขุดมากไปแล้วไปโอ้ยโดนตีกลับด้วย <laughs> โดนตีกลับด้วยอะ ไปเร็วไปขุดอะไรกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปขุดที่บ้านที่บ้านมีที่ขุดเยอะแยะเลย ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ขุดเลย มีแต่บล็อกโง่ๆเนี่ยมีแต่บล็อกทรายกระจอกกระจอกเนี่ยเดี๋ยวไปขุดแร่เดี๋ยวพาไปขุดแร่ขุดเหมืองได้เลยเนี่ยเดี๋ยวพาไปขุดเหมืองนะถ้าอยากขุดขนาดนี้เดี๋ยวขุดเหมืองให้ วิเอ้ยกระต่ายกระต่ายกูเจอกระต่ายกูเจอของเล่นละ เฮ้ยเด็กลูกปิ๊กเราว่าเรามาทำกระต่ายย่างกินกันดีกว่ามื้อนี้ <laughs> มามึงตายกระต่ายกูตีมึงละมามามาอุ้ยกระโดดยิงยิงยิงเลยมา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 ตีตีเร็วตีกระต่ายเร็วตีกระต่ายเร็วจับย่างจับย่างเร็ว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 เอาเนื้อมันมันย่าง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 ไปไหนแล้วโอ้โหวิ่งกระโดดโคตรไวเลยว่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอาเฮ้ยกระต่ายกูกูสับสนไปหมดแล้วเนี่ยโดนตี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 โอ้โหตีโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนดึงหลอกไปแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วมึงโดนไปไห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 นกระต่ายไปไหนมึงไปไหนเอาเฮ้ยกระโดดไปไหนแล้วเอา เอาไปไหนแล้วโอ๊ยเอา <laughs> กระโดดลงมาตกตายโง่เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาโดนโดโดกู ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรามาด้วยกันอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ